เบ้าขนมครกตาไก่กับตาเอ็มอันไหนหลุมลึกกว่ากัน มาครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ลุงตู่จะมา วัดเบ้าตาไก่กับตาเอ็มนะครับ ว่าหลุมเนี่ยหลุมแบบนี้ครับแบบนี้อันไหนนะครับลึกกว่ากันนะครับ ระหว่างตาเอ็มกับตาไก่นะครับมาเดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับลุงตู่ก็จะวัดด้วยนี่ครับโนเนียอย่างนี้นะครับกับ ไม้บรรทัดแบบนี้นะครับดูนะครับวัดให้ดูนะ เราจะเริ่มที่ตาเอ็มก่อนครับตาเอ็มก่อนดูนะว่าความลึกของตาเอ็มนะครับ ของหลุมนะครับลึกแค่ไหนนะครับมาดูก่อนนะนี่ครับก็คือเรา จะวัดตรงจุดศูนย์กลางพอดีนะครับนี่นะครับวัดลงไปแบบนี้ นี่นะครับ โอเคครับกดลงไปครับจิ้มล็อกๆอย่างนี้นะครับ นี่นะครับเดินผมมาแค่นี้เห็นไหมประมาณนี้เห็นไหมครับนี่นะนี่นะครับเดินอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ แบบนี้ครับเห็นไหมครับนี่นะนี่ครับตัวนี้ผมมาอย่างนี้ให้แค่นี้นะครับ แบบนี้นะเสร็จแล้วนะครับ เราจะวัดตาไก่ต่อนะครับ เหมือนครับวัดเหมือนกันครับแบบนี้เลยจิ้มลงไปครับแล้วดู โอเคครับยังไม่ถึงนะครับ เราก็ต้องปลดล็อกครับ แล้วก็ กดลงไปนิดนึงครับโอเค โอเคแล้วครับ คือรู้แล้วครับว่า หลุม2ใบนี้นะครับกระทะ2ใบนี้ใครลึกกว่ากันนะครับ ก็คือตาไก่ครับ ตาไก่หลุมลึกกว่าตาเอ็มนะครับ แต่ว่ามันต่างกันแค่นิดเดียวครับเซนนิดๆเท่านี้ครับต่างกันแค่นิดเดียวครับ ความลึกของเบ้าครับต่างกันนิดเดียวครับแทบดูไม่ออกเลยนะครับ ก็คือนะครับ ตาไก่จะลึกกว่านิดนึง ตาเอ็มจะตื้นกว่านิดนึงครับ ก็คือต่างกันแค่นิดเดียวครับ ดูไม่ออกเลยครับ นี่คือความลึกของเบ้าพกตาไก่ตาเอ็มนะครับ ต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ